นี่คือเส้นทางที่ผ่านมาจากตาดข่าผ่านมาถึงตรงนี้จะเป็นบ้าน ต่อระหว่างบ้านห้วยส้มกับบ้านซำบางครับจะเข้าเขตภูกระดึง ผ่าน มาจากแยกตาดข่าก็จะเป็นห้วยไผ่ ห้วยส้ม ซำบาง ต่อไป ข้างหน้านี้จะเป็นบ้านซำบางครับที่ข้างหลังนี้คือนี่ข้างหลังที่ถ่ายย้อนไปนี่เป็น ที่ผ่านมาครับเป็นบ้าน ห้วยส้มห้วยไผ่ตาดข่า ตรงแยกที่ถ่ายทีแรกครับ นี่คือแยกนี่คือต่อไปจะเข้าเขตซำบางแล้วก็ไป ผานกเขาครับ ผานกเขาเราจะไปที่ผานกเขาก็อ่อนหรือว่าจะไปที่ตีนภูกระดึงครับ จะพาไปชมภูกระดึง และผานกเขาวันนี้ครับ ไปกันครับ ไปกัน ระยะทางจากนี้ไปอีก12 กิโลจะถึงตีนภูกระดึง ไประหว่างภูกระดึงกับผานกเขาจะนี่คือ เส้นขอนแก่นเมืองเลยถนนเมืองเลยครับ ผานกเขาจะตรงไปภูกระดึงจะเลี้ยวขวา